สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ จากบทความของ Money Atlas ครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเวลา
ค่ะ
เขามองว่าเวลาเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่เอ่อทรงพลังมาก แม้จะมองไม่เห็น
ใช่ค่ะ
มีประโยคนึงที่ผมว่ามันมันสะดุดใจมากคือ เงินหายยังหาใหม่ได้ เวลาเสียไปไม่มีตลาดไหนซื้อคืนให้คุณได้เลย
อืม จริงเลยค่ะ
วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันมาสำรวจกันหน่อยครับว่า เอ๊ะอะไรคือความแตกต่างในวิธีที่คนเอ่อคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขามองเขาให้คุณค่าแล้วก็บริหารจัดการเวลาของตัวเองยังไง
ค่ะ คือที่น่าสนใจมาก ๆ ในบทความนะคะ เขาชี้ว่าความแตกต่างเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่แค่ว่าใครมีเงินมากกว่ากัน แต่มันเป็นการที่คนกลุ่มหนึ่งเขารู้วิธีซื้อเวลาเร็วกว่าคนส่วนใหญ่
ซื้อเวลาเร็วกว่า
ใช่ค่ะ แต่ไม่ใช่การซื้อตรงๆนะคะ มันคือการใช้ทับทรัพยากรอย่างอย่างฉลาดเพื่อเพิ่มเวลาให้ตัวเอง ยกตัวอย่างเช่นเอ่อการจ้างคน
อ๋อ จ้างคนทำงานแทน
ไม่ใช่แค่ทำงานแทนค่ะ แต่เพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีเวลาเหลือไปคิดในเรื่องที่มันสำคัญกว่า
อ่า
หรือว่าการเรียนรู้ก่อนคนอื่น ห้า ปี
อันนี้คือยังไงครับ เรียนล่วงหน้า
ก็คือไม่ใช่แค่ฉลาดกว่านะคะ แต่มันคือการมองเห็นโอกาส มองเห็นปัญหาล่วงหน้าไปเลยทำให้ตัดสินใจได้ดีกว่าคนอื่น
อืม อืม ครับ
แล้วก็ยังมีการลงทุนตั้งแต่เนิ่นๆด้วยค่ะ
ลงทุนเพื่อให้
เพื่อให้พลังของเวลาทบต้นมันทำงานให้เราไงคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ พลังของ compound interest นั่นเอง
ใช่ค่ะ นี่แหละที่บทความเรียกว่า ต้นทุนที่ไม่มีใครมองเห็น เพราะผลของมันมันจะค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ แล้วก็ทิ้งห่างคนที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้ไปเลย
โหคำว่าซื้อเวลาเร็วกว่านี่ผมว่ามันเปลี่ยนมุมมองได้เลยนะ มันไม่ใช่แค่เรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันแต่คุณภาพหรือผลลัพธ์จากเวลาที่เราใช้ไปต่างหากที่สำคัญ
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
แล้วในบทความเขาเขาอธิบายความแตกต่างในการใช้เวลาของคนทั่วไป กับคนที่เขาบริหารเวลาเก่งๆ ไว้ยังไงบ้างครับ มีตัวอย่างไหมครับ
มีค่ะ มีตัวอย่างที่แบบเห็นภาพชัดเจนเลย
ครับ
อย่างเช่นนะคะ คนกลุ่มหนึ่งอาจจะหมดเวลาไปกับการเอ่อแก้ปัญหาเดิมๆซ้ำซาก
อ่าเหมือนวิ่งดับไฟไปเรื่อย
ใช่ใช่ประมาณนั้นเลยค่ะ ปัญหามันเกิดไม่จบไม่สิ้น แต่อีกกลุ่มหนึ่งเขาจะใช้เวลาไปกับการออกแบบระบบ
ๆ ออกแบบระบบ
ใช่ค่ะ ออกแบบระบบเพื่อไม่ให้ปัญหานั้นมันเกิดขึ้นมาอีกเลย
อ๋อ ลงทุนเวลาตอนแรกเพื่อประหยัดเวลาระยะยาว
ถูกต้องค่ะ หรืออีกคู่หนึ่งที่เขาเปรียบเทียบก็คือ คนที่ใช้เวลาทำงานหนักๆ เพื่อหาเงินมาเพื่อใช้จ่ายไปเรื่อย
ครับ อันนี้ก็คนส่วนใหญ่เลยนะ
ๆ ใช่ค่ะ กับอีกคนหนึ่งที่เขาใช้เวลาเพื่อวางระบบให้เงินทำงานแทน
วางระบบให้เงินทำงานแทน
ค่ะ แม้แต่วันที่ตัวเองไม่ได้ลงมือทำแล้ว เงินมันก็ยังทำงานให้เขาอยู่
โห อันนี้เห็นภาพชัดเลยครับ
จะเห็นว่าแก่นของมันจริง ๆ ก็คือการเปลี่ยนจากการใช้เวลาแบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่การใช้เวลาแบบสร้างอนาคตอะค่ะ
ครับ เข้าใจเลย มันคือการเปลี่ยนจากทำงานในระบบไปการทำงานกับระบบเพื่อปรับปรุงระบบ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
ฟังดูเป็นการลงทุนระยะยาวจริง ๆ แล้วแนวคิดเรื่องการลงทุนในเวลาที่ว่าเนี่ยครับ บทความเขามีหลักการหรือวิธีปฏิบัติแนะนำไว้ไหมครับ โดยเฉพาะคนที่เอ่อรู้สึกว่าตัวเองไม่มีเวลาเลย จะเริ่มคิดเรื่องพวกนี้ได้ยังไง
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะบทความเขาเน้นย้ำเลยนะว่า ต้องเริ่มลงทุนในเวลาตั้งแต่ตอนที่ยังรู้สึกว่าไม่มีเวลานี่แหละค่ะ
อ้าว เริ่มตอนยุ่งๆเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เพราะถ้าไม่เริ่มตอนนั้นก็อาจจะไม่มีเวลาไปตลอดเลยก็ได้ วิธีที่เขาแนะนำก็มีเหตุผลรองรับชัดเจนนะคะ อย่างแรกคือเรียนรู้ค่ะ
เรียนรู้
เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เพื่อจะได้ไม่ต้องกลับไปเสียเวลาแก้ปัญหาเดิมๆ ซ้ำๆอีก ความรู้ใหม่ๆ เนี่ยมันช่วยให้เราทำงานเร็วขึ้น ตัดสินใจดีขึ้น หรือบางทีก็เห็นทางลัดที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
อืม อันนี้จริงครับ
สอง คือการลงทุนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเงินหรือความรู้ก็ได้ เพื่อให้เวลาในอนาคตมันสร้างผลตอบแทนกลับมาให้เรา
เช่น ลงทุนในหุ้น กองทุน
ใช่ค่ะ หรือแม้แต่การลงทุนสร้างเครือข่ายดีๆ ก็ถือเป็นการลงทุนในเวลาเหมือนกัน
ครับ แล้วข้อสามล่ะครับ
ข้อ สาม นี้สำคัญมาก คือการกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่สำคัญค่ะ
โอ้ ปฏิเสธ
ใช่ค่ะ ต้องกล้าปฏิเสธเพื่อรักษาเวลาและพลังงานของเราไว้ ให้กับสิ่งที่มันสร้างผลกระทบได้มากที่สุดจริง
การปฏิเสธเนี่ย พูดง่ายแต่ทำยากนะครับ โดยเฉพาะเวลาเราเห็นโอกาสเยอะแยะไปหมดเลย
ๆ ค่ะ ยากจริง
บทความเขามีแนวทางไหมครับว่า เราจะตัดสินใจยังไงว่าอะไรสำคัญจริง หรืออะไรเป็นแค่เรื่องด่วนที่ดูเหมือนสำคัญ แต่จริง ๆ อาจจะไม่ใช่
เขาไม่ได้ให้สูตรสำเร็จตายตัวนะคะ แต่ชี้ให้เห็นถึงหลักคิดมากกว่า
หลักคิด
ค่ะ คือคนที่บริหารเวลาได้ดีเนี่ย เขามักจะมองไปที่ผลกระทบระยะยาว มากกว่ามองแค่ความเร่งด่วนเฉพาะหน้า เขาจะถามตัวเองเสมอว่า การใช้เวลาไปกับสิ่งนี้ มันจะช่วยให้เราเข้าใกล้เป้าหมายระยะยาวมากขึ้นไหม
อ๋อ
หรือว่ามันเป็นแค่การตอบสนองตัวสิ่งเร้าภายนอกเฉย
เข้าใจแล้วครับ คือต้องมีเป้าหมายระยะยาวที่ชัดเจนก่อน
ๆ ใช่ค่ะ นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมข้อสังเกตที่ว่าคนที่ดูเหมือนมีเวลาเยอะ มักเป็นคนที่จัดการมันก่อนคนอื่นจะรู้ว่าควรจัดการถึงเป็นเรื่องจริง
เพราะเขากรองไว้แล้ว
ถูกต้องค่ะ เขาคัดกรองจัดลำดับความสำคัญไว้ล่วงหน้าแล้ว ไม่ได้รอให้ทุกอย่างมันกลายเป็นเรื่องด่วน แล้วค่อยมานั่งบริหารจัดการ
ฟังดูแล้วหัวใจสำคัญจริง ๆ คือการปรับมุมมองแล้วก็เริ่มลงมือจัดการเวลาอย่างอย่างจริงจังเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
สรุปก็คือเวลาเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ล่องหนที่ทรงพลังมากๆ คนที่ประสบความสำเร็จเขาไม่ได้มีเวลามากกว่าเราหรอก
อืม
แต่เขาแค่หยุดคิดแล้วเริ่มจัดการมันอย่างมีกลยุทธ์ ก่อนที่คนอื่นจะตระหนักถึงคุณค่าของมัน
เหมือนที่ Money Atlas สรุปไว้นั่นล่ะค่ะ
ครับ การเข้าใจเรื่องนี้ตั้งแต่วันนี้ ก็อาจจะเหมือนเราได้ซื้อเวลาในอนาคตกลับคืนมา โดยที่ไม่ต้องใช้เงินเลยก็ได้นะ
ใช่เลยค่ะ และเพื่อให้แนวคิดนี้มันจับต้องได้มากขึ้นนะคะ ดิฉันอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงค่ะ
ครับ
ถ้าการเข้าใจคุณค่าของเวลาในวันนี้ มันเหมือนกับการที่เราได้เวลากลับคืนมาจริง ๆ เนี่ย อะไรคือการกระทำเล็ก ๆ อย่างแรกสุด ที่ใครสักคนจะสามารถเริ่มทำได้ทันทีในวันนี้เลย เพื่อเริ่มทวงคืนหรือว่าเริ่มลงทุนในเวลาของตัวเอง โดยอิงจากหลักการที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดต่อยอดมากครับ
ค่ะ ลองนำไปคิดกันดูนะคะ